สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ อี พี ยี่สิบ คำง่ายๆทั่วไป ปากเจ่อเรียกว่าปากบึน งอบเรียกว่ากุ๊บ นิ่งนิ่งเรียกว่าเคอ ไม้กวาดทางมะพร้าวเรียกว่าไม้กวาดแส้ป้าว ไวไวเรียกว่าโวยโวย รีบเรียกว่าขะไจ๋ รีบมาไวไวเรียกว่าขะไจ๋โวยโวย เถอะเรียกว่าเต๊อะ ภูเขาเรียกว่าดอย ท่าน้ำเรียกว่าตา ชิงช้าเรียกว่าจุงจ้า เปลนอนเรียกว่าอู ดินเหนียวเรียกว่าขี้เป๊อะ สาหร่ายน้ำจืดเรียกว่าเตา ขยะเรียกว่าขี้เฮอะ ใยแมงมุมเรียกว่ากำปุ้ง หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ